สวัสดีรุ่นเมกาทุกคนด้วยครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนสเต็ปยิงลูกซองเข้าหัวระยะ กลางนะครับ ก็ผสมใกล้นะทุกคน โอเคป่ะ เดี๋ยวพี่จะไปสอนในโหมดฟรีสไตล์เดี๋ยวพี่ไปเจอกันโหมดฟรีสไตล์ไม่อยากพูดเยอะหรอกจุ๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะเดี๋ยวพี่หยิบลูกซองยาวก่อนนะตามสเต็ปเอาไอสัตว์ โอเคซองยาวของแต่งก็จับสามนะเอ้ยไม่ใช่จับสามดิบั้นท้ายสามเฮียอะไรนี่แหละสเต็ปก็คือสเต็ปแรกอะถ้าเราอยากยิงระยะกลางได้คือเราต้องฝึกจากการวางเป้านะ วางเป้าคือหนึ่งใต้เท้าสองตัวสามบนหัวโอเคป่ะสเต็ปที่หนึ่งก็เริ่มจากบนหัวก่อนนะบนหัวก็ให้เราลาก ลงแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะโอเคป่ะสเต็ปนี้ก็ฝึกกันง่ายนะส่วนสเต็ปที่สองสเต็ปกลางตัวนะให้ลากเป็นตัว J โอเคป่ะ ตัว J เงี้ยนะโอเค ส่วนสเต็ปที่สามก็ เอาเป้าวางไว้ใต้เท้านะงัดขึ้นเฉยๆแต่งัดไวๆนะโอเคป่ะ ก็จะประมาณนี้นะก็มันอาจจะไม่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณฝึกบ่อยๆมันก็อาจจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนตั้งค่ามันก็เกี่ยวนะโอเคป่ะส่วนตั้งค่าเดี๋ยวพี่จะมาเปิดให้ดูท้ายคลิปโอเคป่ะถ้าดูจบก็ ยิงคมทุกคนเชื่อพี่อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย ก็ตัดมาเจอกันท้ายคลิปเดี๋ยวไปดู highlight ก่อนแล้วกันจุ๊บ
Chegou a hora,
โอเค ครับตอนนี้ก็มาอยู่ส่วนของตั้งค่าแล้วนะทุกคนก็ตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะอันนี้ไม่สำคัญสำคัญแค่ตรงนี้นะ
solta o som.
กับ อันนี้นะการปรับปุ่มก็ใครจะตั้งตามก็ตั้งตามนะปุ่มยิงพี่ก็เอ้ยอันนี้ปุ่มไอวอลหนึ่งร้อยนะ ปุ่มยิงพี่ก็ประมาณเท่าไหร่มันกดไม่ได้ก็ของพี่ตั้งไว้ประมาณเจ็ดสิบนะส่วนใครอยากตั้งตามก็ตั้งแล้วนะก็ คลิปนี้ขอสักยี่สิบไลค์พอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์พี่ด้วยแล้วเจอกันจุ๊บ